เคลื่อนออกมาผ่านยางบริเวณด้านหน้าเวทีแห่งนี้นะครับ เชื่อว่าทุกท่านครับวันนี้ฉลอง 160 ปีเมืองมหาสารคามครับออนซอนกองยาววาปีปทุมครับ อีกหนึ่งอัตลักษณ์ของเมืองมหาสารคามของเราครับคนมหาสารคามพร้อมจะร่วมใจกันครับวันนี้เราจะได้ชมครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการแสดงกลองยาว จาก 60 คณะครับพร้อมกับการแสดงรำไหว้ครูมวยไทย 1,600 คนครับและต่อด้วยวันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของจังหวัดมหาสารคามครับนางรำนางฟ้าทั้งหมด 16,000 คนครับ เอาขอเสียงนางฟ้าทั้งหมดหน่อยแล้ว นี่คือพลังของเราครับชาวมหาสารคามครับ ขอบคุณอีกครั้งครับไปยังโรงเรียนสารคามวิทยาคมครับโรงเรียนปทุมนารีโรงเรียนบรบือครับโรงเรียนบรบือวิทยาคารครับ นี่คือลูกหลานของเมืองมหาสารคามของเราครับ วันนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอยู่ชมครับ เชิญคุณโจ้ครับ
ในช่วงนี้นะครับวงดุริยางค์นะครับจะออกจากพื้นที่นะครับขอความกรุณาแขกผู้ชมนะครับ ออกจากวงเวียนนะครับออกจากวงเวียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้กองยาวนะครับจัดตั้งขบวนนะครับแล้วก็จะมีขบวนแห่อัตลักษณ์ออกมาจากทางหน้าโรงเรียนผู้ว่านะครับเพื่อจะมาตั้งขบวนรอนะครับตอนนี้ พี่น้องประชาชนที่มาชมนะครับขอความกรุณาท่านออกจากวงเวียนก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
นักมวยหนึ่ง
ทีมกองยาวนะครับถ้าพร้อมแล้วขอให้ตั้งรอเลยนะครับตั้งรอเป็นวงเป็นวงของท่านได้เลยนะครับ
ตอนนี้ยังพี่โจพี่จอยนะครับก็เสร็จจากในส่วนของการโชว์ตรงนี้เราจะมีความพร้อมที่จะมอบรางวัลก่อนและก็ขบวนอัตลักษณ์จะเข้ามารอที่สำนักงานบริหารหลวงนะครับโอเคตอนนี้ขออนุญาตพี่โจและก็จะมีในส่วนของกลองยาวที่จะร่วมในพิธีเปิดแล้วก็นักมวยเราไม่ทำไมมวยไทยนะครับ
ดูนักมวยดูนักมวย
ขออนุญาตต้อนรับท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศของการประกอบพิธีเปิดเฉลิมฉลองวาระ
สุดยอดเลยครับ
160 ปีจังหวัดมหาสารคามงานออนซอนกองยาวชาววาปีปทุมด้วยนะครับวันนี้ 22 สิงหาคม 2568 มหาสารคามเราเดินทางมาถึงปีที่ 160 นะครับวันนี้เรามาร่วมกันเฉลิมฉลองและก็ร่วมกันภาคภูมิใจ
กองยาว
ในความเป็นลูกหลานชาวมหาสารคามเราไปถึงพี่น้องที่เดินทางมาที่มหาสารคามไม่ว่าจะเรียนศึกษาร่ำเรียนประกอบอาชีพนะครับท่านก็คือส่วนสำคัญในการที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองมหาสารคามให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับวันนี้เข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญวันนี้ทางจังหวัดมหาสารคามได้รับเกียรติจากท่านดร.ธีรรัตน์สำเริงวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะได้ทำหน้าที่เป็นประธานในการประกอบ
เบิ่งมัดมือแล้ว เน็ตก็ไม่มี คนเยอะ
พิธีเปิดนะครับจะได้เฉลิมฉลอง 160 ปีวันนี้ 16,000 นางรำนะครับ 16,000 นางรำ 1,600 แม่ไม้มวยไทยนะครับแล้วก็ 60 คณะกลองยาวที่จะมาร่วมเสงกองนะครับนะทุกท่านล้วนเป็นตัวแทนของมหาสารคาม 380,000 นะครับ 930,000 คนนะครับของชาวมหาสารคามที่จะเป็นตัวแทนในการร่วมเฉลิมฉลองนะครับกิจกรรมดีๆกิจกรรมสำคัญในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้เวลานี้นะครับ ฟ้าฝนเป็นใจนะครับความร้อนตั้งแต่เช้าก็มาลายคลายไปนะครับพระพิรุณท่านโปรยปลายสายฝนมาให้เราได้ชุ่มฉ่ำนะครับชื่นใจนะครับมองไปทางไหนก็รักข้างด้วยลูกหลานชาวมหาสารคามที่จะได้มาร่วมในกิจกรรมที่สำคัญนะครับประชาสัมพันธ์ไปยังท่านที่จะรับรางวัลนะครับ คนดีศรีเมืองมหาสารคามประจำปีพุทธศักราช 2568 เรียนเชิญท่าน standby นะครับหันหน้าเข้าเวทีอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับหันหน้าเข้าเวทีอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับให้ท่าน standby ตรงนี้เลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการประกอบพิธีมอบโล่รางวัลคนดีศรีเมืองมหาสารคามนะครับในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 160 ปีเมืองมหาสารคามประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเตรียมความพร้อมนะครับ ตอนนี้กองยาวนะครับทั้ง 60 คณะขอให้ท่านได้เข้าประจำจุดเพื่อที่จะได้รู้จุดนะครับรู้จุดของท่านนะครับรู้จุดของท่านว่าท่านยืนตรงไหนนะครับแล้วก็พอในถึงช่วงเวลาที่จะมีการเชิญขบวนนะครับอัตลักษณ์เข้ามาท่านอาจจะขยับนิดนึงนะฮะเมื่อขบวนอัตลักษณ์ผ่านไปแล้วท่านก็เข้าประจำจุดเช่นเดิมนะครับเพราะชุดแรกนั้นก็คือกลองยาวทั้ง 60 คณะจะได้เป็นผู้ที่จะร่วมเฉลิมฉลองนะครับท่านประธานในพิธีจะให้สัญญาณนะครับเราก็จะได้เสงกองนะครับเฉลิมฉลอง 160 ปีร่วมกันนะครับเสร็จจากการเสงกอง 160 คณะแล้วก็จะเป็นการรำ ไหว้ครูแม่ไม้มวยไทย 1,600 คนนะครับ 1,600 คนซึ่งตอนนี้พี่โจ้พี่คาร์ลอสก็ได้ทำการประสานกำกับพื้นที่ไว้เรียบร้อยนะครับ ลูกหลานของชาวมหาสารคามนะแม่ไม้มวยไทยเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่ 16,000 นะครับนางรำที่จะมาร่ายรำนะครับเป็นการ ถือว่านะครับเฉลิมฉลองนะในโอกาสที่เป็นมหามงคลวันนี้ฤกษ์ก็งามยามก็มงคลนะครับทุกท่านสีหน้าแววตาอิ่มเอิบนะครับด้วยความนะครับมีความปลื้มใจที่ได้เดินทางมาสู่ 160 ปีร่วมกันนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับประสานในส่วนของผู้ที่จะรับรางวัลท่านเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านหัวหน้าส่วนราชการเรียนเชิญที่บริเวณเก้าอี้รับรองที่เต็นท์ฝั่งทางด้านบ้านพักท่านอัยการจังหวัดนะครับนะฝั่งทางด้านบ้านพักท่านอัยการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการส่วนท่านผู้มีเกียรติที่ได้เรียนเชิญไว้
สาวสารคามก็สวยแท้ เอามาคนเดียวเหรอ
นะอยู่บน
นี่ค่ะพ่อ
ฮะ
เวทีนะครับหัวหน้าส่วน
มาแค่นี้เหรอ
ดูเขามา
ราชการที่ได้เรียนเชิญไว้
เออ
กลัวพี่ซูบ้านในหอดค่ะพ่อ
ที่บนเวทีได้จัดเก้าอี้รับรองไว้ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมท่านผู้บริหาร
อาร์ตคนเยอะมากเลย สวยมากเอาฝาก FC หน่อย FC หน่อย
และท่านประธานในพิธี
พี่น้องคะสามารถชมผ่านทางไลฟ์สดได้นะคะ
นะครับ และก็ท่านผู้มีเกียรติ
ใช่ตอนนี้
เดี๋ยวจะมีช่องของจังหวัดนะคะ
คุณพ่อคุณแม่นะครับโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ตอนนี้
อีกสักครู่หนึ่งนะคะ
ท่านที่มาร่วมนะ
ทีมงานสาวน้อยแล้วก็ไลฟ์สดอยู่
ใช่ค่ะ
ครับกิจกรรมในวันนี้ขอให้เปิดทางให้กับนักแสดงด้วยนะครับวันนี้ท่านเปิดทางให้นักแสดงด้วยเพราะฉะนั้นความสวยสดงดงามจะเกิดขึ้น
ป๊าดสวยมากเอาเอ็กท่าหน่อยหนึ่งสอง สวยสวยมาก ปัง ปีนี้คือปังค่ะ ปี
โอ้ย
ได้เลย
นี้เป็นปี
ปัง
นะครับ
ของ
อย่าง
เราจะได้เป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นเกียรตินะครับเพราะ
ปีนี้เป็นปีของเธอมากเลยอ่ะ
พี่แบวบอ
วันนี้เป็นการบันทึกภาพและภาพเคลื่อนไหวและก็
เออ
ครับ
ภาพเป็นเสียงครับผม
สุดยอดมากเลย พี่แบลครับ
เดี๋ยวทีมงานเข้ากับมาค่ะ
ครับขอบคุณพี่เอกนะครับ
แมน
ทั้งสองวงเลยครับ
อันดับแรกเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ
คนเยอะมาก
ขอความกรุณา
เยอะมากค่ะพ่อ
เอาตามสบายตามสบาย
ท่านออกห่างจากลำโพงและเสาไฟ1 เมตรนะครับ ขอความกรุณาเลยครับ1 เมตรครับเสาไฟทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายและขวาครับ1 เมตรครับออกจากเสาไฟลำโพงนะครับอย่าไปยืนชิดลำโพงนะครับอันตรายนะครับขอความกรุณาท่านออกพี่ๆขยับออกนะครับขอขยับความกรุณา1 เมตรนะครับหรือ2 เมตรได้ยิ่งดีนะครับขอความกรุณาครับ ขออนุญาต น้องๆกองยาวนะครับ
บรรยากาศครับ
น้องๆกองยาวนะครับเมื่อกี้เรามาจากนี้เนาะกลับทางนี้เหมือนเดิมนะ หาทางออกให้ได้ นะครับหาทางออกให้ได้น้องๆรอดอฝั่งสำนักงานพุทธครับ
เขาปิดถนนหมด
น้องๆรอดอฝั่งสำนักงานพุทธครับพี่โจ้ครับ พอกองยาวแสดงเสร็จนะครับเคลียร์พื้นที่ให้กองยาวกลับเข้าที่ว่าการอำเภอนะลูก โอเคนะครับ
ยอดมากเลยนะครับ
น้องๆกองยาวครับจัดแถวยืนบนจุดขาวเลยครับ พยายามมาลูก ครับเดี๋ยวมันมี ยืนให้เป็นแถวครับกองยาวครับ กองยาวยืนให้เป็นแถวสวยงามนะครับพี่น้องประชาชนตอนนี้มามากล้นเหลือล้นหลามจริงๆนะครับเพื่อมาดูเรานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าจุดสีขาวที่ mark ไว้กับพื้นนะครับกองยาว ที่เราจุด mark จุดสีขาวไว้น้องๆเข้ายืนประจำจุดได้เลยนะครับนะจุดสีขาวที่ mark ไว้นะครับนะเป็นจุดสังเกตเนาะอาจารย์สมมุตินะครับเป็นจุดสังเกตนะครับนะเป็นจุดสีขาวนะ
ในส่วนของในขบวนที่จะเข้าตอนที่ท่านประธานมาถึงครับท่านประธานจะเดินทางมาถึงขบวนถึงจะได้เข้ามาตอนนี้คือ mark จุดไว้ก่อนนะครับให้รู้จุดยืนก่อนพอหลังจากมอบโล่นะครับพอ mark จุดเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเข้าสู่กระบวนการในการมอบโล่นะมอบโล่เสร็จนะครับก็จะเตรียมความพร้อมพอท่านประธานมาถึงขบวนอัตลักษณ์ถึงจะเคลื่อนเข้ามาพออัตลักษณ์เคลื่อนเข้ามาเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ในส่วนของขั้นตอนของการประกอบพิธีการนะครับ
โอ้คนเยอะมากครับ อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ